โจทย์ในบทที่ 1 นี้อาจารย์ทำมา 4 ข้อนะคะ ก็เป็นทบทวนข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของ การกำหนดทิศของกระแสขั้วของแรงดัน แล้วก็ เครื่องหมายบวกลบของค่ากำลังค่า power ซึ่ง 3 ตัวนี้จะเป็นตัวแปรที่สำคัญก็คือ voltage นะคะแรงดัน current กระแส power กำลัง ที่ใช้ในการอธิบายพฤติกรรมต่างๆของตัว อุปกรณ์ภายในวงจรไฟฟ้า โดยที่ครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง DC Circuit เราก็มาดูเรื่องของทิศของกระแสก่อน ก็เริ่มจากวงจรอย่างง่าย ซึ่งประกอบไปด้วย ตัวแหล่งจ่าย อย่างรูปข้อ A เนี่ยเราจะมีแบตเตอรี่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์แบตเตอรี่คือขีดยาวหมายถึงขั้วบวก ขีดสั้นก็คือขั้วลบ แบตเตอรี่เนี้ยก็จะมีค่าแรงดันเท่ากับตัว 65 โวลต์นะคะ ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจะเป็นตัวจ่าย กำลังงานก็คือจะเป็นซอส ส่วนพลังงานที่ออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวประจุเนี่ยเคลื่อนที่แล้วก็ทำให้เกิดกระแส โดยที่เป็นข้อตกลงว่ากระแสของวงจรไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะไหลออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่นะคะ ตอนนี้กระแสเนี่ยจะไหลได้ก็ต่อเมื่อมันมีการต่อที่ครบวงจร อันนี้เนี่ยตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็มาเชื่อมต่อกับตัวค่าความต้านทาน แล้วก็กระแสก็จะไหลครบลูปนะคะ ก็เป็น closed circuit loop โดยที่ค่ากระแส I เนี่ย จะมี พอไหลผ่านค่าแรงดันค่าความต้านทานนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงดันตกคร่อม ก็คือ เจอครั้งแรกเนี่ยขั้วแรกก็เลยก็คือจะเป็นขั้วบวก แล้วก็เป็นขั้วลบก็เป็นแรงดันตกคร่อมก็เป็น V โดยที่แรงดันตกคร่อมเนี่ยจะมีค่า V เท่ากับ I คูณด้วย R ตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นน่ะการต่อเบื้องต้นคือคุณยังไม่ได้เรียนเรื่องการต่อขนานอนุกรมนะคะ ก็คือตัว V เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัว 65 โวลต์ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ย พอเราได้ทิศแล้วว่ากระแส I ไหลทิศนี้ ค่า แรงดันตกคร่อม เท่า ค่า I ที่ได้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ V หารด้วย R ก็คือเป็น 65 โวลต์หารด้วย 22 เมกะโอห์มคือ 10 ยกกำลัง 6 ก็หารออกมาแล้วได้ 2.95 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 หน่วยเป็นแอมป์ ก็คือ I ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.95 ไมโครแอมป์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทิศทางของกระแสที่ไหลแล้วก็ค่า ขนาด งั้นตัวกระแสเองเนี่ยเราต้องกำหนด 2 ค่า มีพารามิเตอร์ 2 ตัวก็คือ 1 ขนาดของมัน 2 ก็คือทิศของกระแสที่ไหลว่าไหลจากไหนไปไหน เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ก็คือถ้าอันนี้เราให้เป็นขั้ว A อันนี้เป็นขั้ว B ก็กระแสก็ไหลจาก A ไป B แล้วก็ไหลจากบวกไปลบในกรณีที่ตัว R เนี่ยเราจะถือว่าเป็นตัวโหลด นะคะ ตัวซอสก็คือจ่ายกำลัง ตัวโหลดก็คือรับกำลัง ดูดซับดูดซึมกำลังตัวนั้น ก็ supply กับ absorb ตอนนี้พอมาเป็นข้อ B ก็ทำนองเดียวกัน คือข้อ B เนี่ยเราก็จะมีขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่ แรงดันของแบตเตอรี่เนี่ยคือ 18 โวลต์ เพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลเนี่ยก็คือต้องไหลทิศนี้ไหลจากขั้วบวก ไปยังขั้วลบ ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็นทิศบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ ก็จะเป็นแรงดันตกคร่อม R 6.5 K โอห์ม เพราะฉะนั้น I ตัวที่ 2 ข้อ B ก็เท่ากับ V ส่วน R แรงดันตกคร่อมคือ 18 ค่าความต้านทานคือ 6.8 K ก็ไปกดเครื่องคิดเลขมา I ก็จะได้ 2.65 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 แอมป์ ซึ่งเท่ากับ 2.65 มิลลิแอมป์ I ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว วงจรของเราเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนเป็นสำคัญ ก็คือส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นแหล่งจ่ายกำลังงานคือ source นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 เลยก็คือโหลดที่จะมา absorb ตัว พลังงานที่จ่ายโดยตัว แหล่งจ่าย ตอนนี้พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าทิศของการไหลของตัว ของกระแส ระหว่างแหล่งจ่ายกับ ตัวซอสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน พอเราพิจารณาที่ซอสเนาะเราจะเห็นว่ากระแสเนี่ยมันจะไหลถ้าเราดูการไหลภายในตัวอุปกรณ์ก็จะไหลจากขั้วลบไปขั้วบวก ในขณะที่ตัวโหลดเนี่ยจะไหลจากขั้วบวกไปขั้วลบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยจะมีการกำหนดนะคะเป็นเครื่องหมายบวกลบของค่ากำลังคือค่า power ค่า P เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกลบเป็นตัวบอก โดยที่ตัวซอสเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายลบแล้วก็ตัวโหลดเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวก ก็คือ เราอะตัว P เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวกเป็น conventional sign ตามนี้ ก็คือตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นบวกลบ V กระแส I P เนี่ยก็เท่ากับบวก V คูณ I นะคะก็คือ ก็ได้มีค่าเป็นบวกงั้นตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นโหลด เนาะอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการกำหนดทิศของ P ตอนนี้เรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ยเขาให้ตัวข้อ A กับข้อ B มา เขาบอกว่าให้หาค่ากำลังแล้วก็ให้ กำหนดว่าตัว อุปกรณ์ตัวเนี้ยสีเหลืองเนี่ยมันเป็นแหล่งจ่ายเป็นซอสหรือว่าเป็นโหลด นะคะ ถ้าซอสเนี่ยก็คือ supply power ถ้าโหลดก็คือ absorb ตัว power ตอนนี้เรามาดูข้อ A ข้อ A เราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นไปตาม convention sign นะคะ ก็คือ มีกระแส 4 แอมป์ไหลจากบวกไปลบ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยเป็นโหลด แน่ๆ ตอนนี้ต่อไปคือให้หาค่า P สูตรของ P เนี่ยมีค่าเท่ากับ V คูณด้วย I นะคะ งั้น ตัวเนี้ย P ก็เลยมีค่าเท่ากับตัว V คือ 12 โวลต์ แล้วก็ I ก็เป็น บวก 4 ก็กลายเป็น 48 ค่ากำลังเนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์ ตัวย่อคือ W ก็เป็นบวก 48 วัตต์ เป็นโหลด พอเป็นข้อ B ข้อ B เราจะเห็นว่าทิศเนี่ยของ power P เนี่ยค่ะ ไหลจากลบไปบวก โดยที่มีค่าแรงดันเท่ากับ 15 โวลต์ ค่ากระแสก็เป็นลบ 2 ก็กลายเป็นลบ 30 วัตต์ นะคะ ตัวเนี้ย เครื่องหมายลบเนี่ยเป็นตัวบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแหล่งจ่าย ตอนนี้เครื่องหมายบวกลบเนี่ยคุณเราจะใช้ในบทที่ 1 แล้วก็คือเป็นพอบทที่ 2 3 4 เนี่ยคุณจะไม่เห็นละ เนื่องจากว่า เราเนี่ยจะเรียนวงจรแบบค่อนข้างพื้นฐาน เราจะรู้แล้วว่าตัวไหนเนี่ยเป็นแหล่งจ่าย ตัวไหนเนี่ยเป็นโหลด งั้นตัว ก็ทำให้เราเนี่ยจะละเครื่องหมายบวกลบ แล้วก็จะพูดถึงค่ากำลังเนี่ย ด้วยเครื่องหมายเดียว คุณจะไปเจออีกทีก็คือตอนหากำลังของวงจรไฟกระแสสลับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะให้ค่า P ทั้งเป็นบวกแล้วก็เป็นลบ คือมันทำหน้าที่มีอุปกรณ์บางตัวค่ะคุณ มันจะทำหน้าที่เป็นได้ทั้งแหล่งจ่าย แล้วก็เป็นได้ทั้งตัวที่เป็นโหลดด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเวลาณจุดนั้นๆตอนนี้ตัว กฎที่สำคัญอันนึงของเกี่ยวกับกำลังเนี่ยก็คือว่า ค่ากำลังของในวงจรเราเนี่ยจะไม่มีการสูญสลายนะ P บวกเนี่ย กับ P ลบเนี่ยจะต้องเท่ากันในวงจร 1 1 เดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ข้อ 4อีกทีหนึ่ง ข้อ 3 เรามาดูเรื่องของขั้วนะคะขั้วบวกลบของ ค่าแรงดัน แล้วก็การอ้างอิงสัญลักษณ์ของค่าแรงดัน เราก็มาดูโจทย์กันก่อน โจทย์เนี่ยประกอบไปด้วย R 2 ตัวคือ R1 R2 เชื่อมต่อกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโหนด A โหนด B โหนด C นะคะ มีขั้ว A B C เขาโจทย์เนี่ยเขากำหนดให้หาค่าแรงดันระหว่างค่า แรงดันตกค่อมระหว่างขั้ว AB กับ แรงดัน ตกค่อมระหว่างขั้ว CB เพราะฉะนั้น ตัวค่าแรงดันเองอะค่ะ voltage เนี่ยมันจะต้องมีตัวที่เป็นจุดเปรียบเทียบเนาะงั้นหลายทีเนี่ยเราจะเห็นคำว่าในศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ potential voltage หรือว่าค่าความต่างศักย์ งั้นเวลาเราบอกว่า VAB เนี่ยก็คือเป็นค่าความต่างศักย์ระหว่างขั้ว A ระหว่างจุด A กับจุด B นะคะก็คือเป็นแรงดันตกคร่อม R1 โดยให้ A เนี่ยนำแล้วก็ B ตาม ในขณะที่ VCB เนี่ยเราให้ C นำแล้วก็ B ตาม เป็นแรงดันตกคร่อม R2 เหมือนกัน แต่เราพิจารณา C ก่อน เราค่อยมา ที่ B ตอนนี้เขาบอกว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้ VA เท่ากับ 5 โวลต์ VB เท่ากับ 3 โวลต์ VC เท่ากับลบ 8 โวลต์ ในกรณีที่เขาให้ตัวเดี่ยวๆมา สัญลักษณ์เดี่ยวๆมาค่ะคุณ ก็คือจะเป็นที่รู้กันว่าค่าแรงดันเนี่ยมันจะต้องเปรียบเทียบกับจุดอ้างอิง โดยทั่วไปวงจรของเราเนี่ยจะมีจุดอ้างอิง ซึ่งจุดเนี้ย เรานิยมเรียกว่า ground นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแค่จุดอ้างอิง เป็นแค่ reference node เนื่องจากว่า ground เองเนี่ยจุด ground เนี่ยมันมีหลายจุด ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ก็คือ ในกรณีที่เราพิจารณาปลั๊ก3ขาของไฟบ้านเราเนี่ย ตัวปลั๊กที่3ของเราอะถ้ามันมีการเชื่อมต่อ ถ้าบ้านของเราเนี่ยค่ะมีการปัก แท่งทองแดง ลง ground ลงพื้นที่มันลึกมากพอเนี่ย เราจะบอกว่าจุด ground ตัวเนี้ย มันจะมีค่าแรงดัน V อะเท่ากับ0อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นคือเป็นทางกายภาพ เป็น ground จริงๆ เป็น ground จริงๆ แต่ว่าบ่อยครั้งอุปกรณ์แล้วก็บางบ้านนะ คือถึงแม้กฎหมายจะรับรองแล้วก็ตามอะแต่ว่า บางบ้านเนี่ยก็จะไม่ได้ปัก สายดินเอาไว้นะคะ เพราะงั้น ground ของเราเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นจุดลอยๆจุดหนึ่ง ซึ่งแรงดันของมันเนี่ยจะไม่ได้เป็นศูนย์ แต่ว่าก็จะใช้เป็นอ้างอิงของวงจร ตัวอย่างอย่างเช่น ในกล่องอุปกรณ์ของเราอะคุณ โดยทั่วไปเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้อะค่ะ เขาจะฝังกาวอะเขาจะแตะเส้นกาวจุดอ้างอิงไว้ที่ตัวโลหะของกล่อง เขาก็จะมีศัพท์เฉพาะนะคะ คือ chassis ground แต่ว่าในการเรียนพื้นฐานเนี่ยเราจะถือเป็นกาวเดียวกันหมดก็คือเป็นจุดอ้างอิง ในกรณีอย่างเงี้ยคือขึ้นอยู่กับว่าไอ้จุดเนี้ยของคุณไปลงสายดินหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ลงมันก็บางทีมันก็ไม่ได้เป็นศูนย์ เราก็เลยจะมีแบบไฟดูดไฟอะไรบ้างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นศูนย์แล้วตัวเราก็เป็น R ตัวหนึ่ง พอเราไปจับเนี่ยมันก็ไหลผ่านตัวเราเข้าไป เพราะฉะนั้นไอ้ตัว VA เนี่ยเขาก็จะหมายถึงว่าแรงดัน ที่จุด A เมื่อเทียบกับจุดกาวตัวเนี้ยนะ บวกลบเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 5 โวลต์ แล้วก็จุด B เมื่อเทียบกับจุด ground เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 โวลต์ จุด C เมื่อเทียบกับจุด ground เนี่ยเท่ากับลบ8โวลต์ เขาให้เราหา VAB VCB นะคะ ก็ VAB เนี่ยก็คือค่าความต่างศักย์ณจุด A เทียบกับ reference คือเทียบกับ ground ลบด้วยค่าความต่างศักย์ที่จุด B คือ VB เทียบกับจุดเดียวกันคือจุด ground เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเท่ากับ5ลบ3เราก็จะได้มีค่าเท่ากับ2โวลต์ VAB ก็คือเป็นเครื่องหมายบวกลบ เพราะเราได้มาเป็นบวก2ก็เป็นบวก2โวลต์แรงดันตกคร่อม R1 ทิศตามเนี้ยนะ ขั้วตามเนี้ยก็คือบวก2โวลต์เพราะฉะนั้นจากที่เรา รู้มาก็คือกระแสเนี่ยไหลทิศนี้ละ ตอนนี้เราก็มาดู ตัวถัดไปก็คือ VCB VCB เนี่ยก็จะเท่ากับ VC ลบ VB VC ของเราคือลบ8 VB ของเราคือบวก3ก็เป็นลบ3ก็คือลบ11โวลต์ งั้นตัว VCB เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ11โวลต์งั้น ความหมายของมันคืออะไรคะ จุด C เนี่ยมีค่าความต่างศักย์สูงกว่าจุด B อยู่11โวลต์นะคะ VC งั้น VBC จะเท่ากับลบ VCB ก็คือเท่ากับ11โวลต์ ก็คืองั้นหมายความว่าแรงดันตกคร่อมระหว่าง R2 เนี่ย ตกคร่อม R2 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ11โวลต์นะคะ แล้วก็คือ ทิศเนี่ยก็คือความต่างศักย์ ที่ B เนี่ยสูงกว่าที่ C อยู่11โวลต์ โอเคไหมเพราะงั้นมันเรื่องเครื่องหมายเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญ เวลาทำคำตอบในข้อสอบเนี่ยต้องห้ามลืมใส่เครื่องหมายนะคะแล้วก็ถ้าเป็นกระแสเนี่ยก็คือต้องใส่ทิศทางกับเครื่องหมายให้มันถูกต้องนะ ก็คือทั้งสองตัวแหละเครื่องหมายสำคัญทั้งคู่แหละนะตอนนี้เรามาดูข้อ4ข้อ4เนี่ยก็คือ อย่างที่บอกไปว่าเวลาเราคือวิชานี้เราจะศึกษาพฤติกรรมของ อุปกรณ์ภายในวงจรไฟฟ้าผ่านตัวแปรคือ V กับ I เนื่องจากว่าเราไม่ใช้ประจุ หรือว่าใช้ตัว ที่มันลึกลงไปอิเล็กตรอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าอธิบายตามนั้นนะมันจะยุ่งยากเขาก็จะอธิบายด้วยค่าแรงดันกับค่ากระแสแทน ตอนนี้กฎที่สำคัญน่ะที่ใช้ใน การวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าเนี่ย ถ้าในเชิงของตัวประจุเนี่ยก็คือประจุเนี่ยมันไม่มีการสูญหายเนาะของตัวอุปกรณ์ภายในวงจรเนี่ยมันมีแต่การแลกเปลี่ยนกันตอนนี้ในเชิงของกำลังกฎอีกสำคัญอีกกฎหนึ่งก็คือว่า ตัว power เองเนี่ยค่ะมันจะคงที่ ก็คือ เราบอกว่าในวงจรของเราอ่ะมันจะมีส่วนที่จ่ายพลังจ่ายกำลังนะคะกับ ดูดซับกำลังคือ absorb กับ supply ตอนนี้ผลรวมของตัวกำลังของ P ที่มันจ่ายไปอ่ะบวกกับผลรวมของตัวที่มันP ที่มัน absorb เนี่ยมันจะเท่ากับ0ตัวนี้มีเครื่องหมายเป็นลบตัวนี้มีเครื่องหมายเป็นบวกเนาะที่เราทำกันมางั้นเราก็มาดูโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เขาก็ให้วงจรมาตามรูปนี้อาจารย์ขยายนิดนึงก็มีถ้าเราดูตามสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ก็เป็นแหล่งจ่าย 20 โวลต์ไฟคงที่ ตัวนี้เนี่ยเป็นindependent source independent source คืออะไรคะคืออุปกรณ์จ่ายกำลังไฟฟ้าเนี่ยแหละ แต่ว่าตัว magnitude ของเขาอะตัวขนาดของที่เขาจ่ายเนี่ยค่ะจะขึ้นอยู่กับตัวอื่นๆภายในวงจรขึ้นอยู่กับตัวแปรอื่นๆก็คือขึ้นอยู่กับ I หรือ V ของตัวแปรอื่นๆอย่างกรณีโจทย์เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ I ขึ้นอยู่กับ I ตัวนี้ก็คือเป็น 0.2 เท่าของ I ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า I เปลี่ยนไปตัวนี้ก็จะจ่ายค่ากระแสเปลี่ยนไปเราจะดูได้ไงว่ามันจ่ายกระแสหรือแรงดันก็คือสัญลักษณ์เนาะอันนี้มันเป็นcurrent source นะก็คือ current control current source นะคะ current control ก็คือควบคุมด้วยกระแสเพราะมันเป็น 0.2 I เราก็มาดูที่แต่ละตัวเขาให้ calculate the supply the power supply or absorbed by each element ให้เราคำนวณค่า P แล้วก็ระบุว่ามันจ่ายหรือว่ามันดูดซับกำลังงานนะคะก็มาดู P ตัวแรก P ตัวแรกเนี่ยเขาให้บวกลบมาตามนี้ค่ากระแสเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นลวดเดียวกันกระแสก็คือตัวนี้คือ I เท่ากับ 5 โวลต์เพราะฉะนั้น P1 เนี่ยก็คือกระแสเนี่ยไหลจากลบไปบวกก็เป็น V คือ 20 กระแสคือลบ 5 เราก็จะได้ว่าตัวนี้เท่ากับลบ 100 วัตต์ตัวนี้เป็นตัว supply ต่อไปเรามาดู P2 P2 เนี่ยเขากำหนดค่าทิศบวกลบ 12 โวลต์กระแสไหลผ่านจากบวกไปลบเราก็รู้แล้วว่ามัน absorb ก็คือแรงดันคือ 12 ค่ากระแสคือ 5 ก็กลายเป็น 60 วัตต์ต่อไปคือ P3 P3 เนี่ยเราจะเห็นว่ากระแสเนี่ยไหลจากบวกไปลบเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ absorb เหมือนกันก็คือค่าแรงดันเท่ากับ 8 โวลต์ค่ากระแสคือ 6 แอมป์ก็เป็น 48 วัตต์ ตอนนี้เราก็เหลืออีกตัวหนึ่งคือ P4 คือ กำลังที่จ่ายด้วยตัว dependent source นะคะ ตัวแหล่งจ่าย แบบไม่อิสระ ก็กลายเป็นว่าเรารู้ว่า กฎของกำลังงานเนี่ยของกำลังเนี่ยก็คือ ค่าผลรวมของ กำลังที่จ่ายโดยอุปกรณ์ ทั้งหมดในวงจรเนี่ยบวกด้วยกำลังของ ที่มันถูกดูดซับด้วยตัว อุปกรณ์ภายในวงจรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลบ100บวก60บวก48แล้วก็บวก P4 เนี่ยเท่ากับ 0 งั้นตัว P4 เองเนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ100ลบ60ลบ48ก็คือลบ8วัตต์ งั้น P4 เนี่ยก็เท่ากับ ก็เป็นคำตอบนะคะลบ8วัตต์ก็คืออันนี้ก็เป็น supply ก็คือจ่ายกำลังงานให้กับ อุปกรณ์ตัวอื่นๆภายในวงจร สำหรับคนที่พอรู้พื้นฐานของไฟฟ้ามาบ้างเนี่ยนะ เราก็ คุณก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยมันต่อขนานอุปกรณ์2ตัวนี้ต่อขนานกันเนาะเพราะงั้นแรงดันตกค่อมอุปกรณ์ตัวเนี้ยจะเท่ากับแรงดันตกค่อมอุปกรณ์ตัวเนี้ย เพราะงั้นแรงดันตกค่อมตัวเนี้ยก็คือบวกลบ8โวลต์ คุณก็จะเห็นว่าถ้าเราคิดว่า P เท่ากับ V คือ8กระแสเนี่ยมันไหลจากลบไปบวก กระแสเนี่ย มีค่าเท่ากับ 0.2 I ก็คือ 0.2 คูณด้วย 5 แอมป์ เราก็จะได้ว่าเป็น 1 ก็คือเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบก็กลายเป็นเท่ากับลบ8เนื่องจากว่ามันวิ่งจากลบไปบวกก็เป็นลบ8วัตต์ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะงั้น วิธี คิดหลักๆก็จะประมาณนี้บทที่1ก็จะยังไม่มีอะไรมากแค่ อย่าผิดทิศ เข้าใจเรื่องทิศอะค่ะแล้วก็เครื่องหมายบวกลบของแต่ละตัว สูตรก็จะยังง่ายอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในบทที่2บทที่2เนี่ยโจทย์ก็อาจจะมีหลายหัวข้อนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนบทที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ